สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ในคลิปนี้เราก็จะมาบอกเล่า 90 และจะพูดถึงดาว3ดวง อันมีดาวเสาร์ดาวราหูและดาวเกตุที่จะมามีความเกี่ยวข้องกัน โดยการเกิดเป็นโยกเกณฑ์และเล็งกัน คือดาวเสาร์และดาวราหูจะโยกถึงกัน ส่วนดาวเกตุจะตีโกนกับดาวราหูและเล็งกับดาวเสาร์ นี่คือรูปดาวที่จะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศี โดยดาวทั้ง3ดวงนี้มีดาวเสาร์และดาวราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ โดยมีดาวเกตุเป็นดาวที่จะส่งกำลังให้ดาวเสาร์และดาวราหูเกิดมีปฏิกิริยาเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ อันเนื่องมาจากการเกิดเกณฑ์โยกและเล็งต่อกัน ซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศีอย่างไรนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ ท่านชาวราศีกันย์ท่านจะได้รับผลจากการที่ดาว3ดวงนี้มีโยกเกณฑ์และเล็งต่อกันนั้นก็คือ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน จะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ เช่น สัตว์เลื้อยคลาน อาทิเช่น งู จิ้งจก ตุ๊กแก ตัวเงินตัวทอง จระเข้ ตะขาบ กิ้งกือ และแมลงมีพิษต่างๆ อาทิเช่น ตัวผึ้ง ตัวต่อ ตัวแตน ยุงที่จะเป็นพาหะนำโรค จะเข้ามารบกวนหรือทำร้ายท่านโดยไม่รู้ตัว เช่น สัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้าน หรือท่านโดนแมลงมีพิษต่อยอะไรประมาณนี้ ส่วนสิ่งที่มองไม่เห็นประเภทวิญญาณ สิ่งลี้ลับ ท่านก็จะได้พบเจอทั้งต่อหน้าต่อตาและในความฝันหรือจากจิตสัมผัสของท่าน ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นจะมาแสดงตัวให้ท่านได้รับรู้ เพื่อที่จะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล และเรียกร้องทวงถามในสิ่งที่ท่านเคยติดค้างหรือติดคากับพวกเขาไว้ เช่น ชาวราศีกันบางท่านที่ไปบนบานศาลกล่าว แล้วประสบผลสำเร็จกับหลงลืมหรือเพิกเสียไม่ทำตามสัญญาที่ได้บนบานไว้ พวกเขาเหล่านั้นก็จะมาทวงถามเพื่อเตือนสติท่านให้ไปชำระความตามสัญญานั้นเสีย เพราะไม่งั้นท่านจะพบเจอแต่อุปสรรคปัญหาในชีวิตเป็นระยะระยะจนกว่าท่านจะชำระสะสางเสร็จ ส่วนท่านที่ได้ทำถูกต้องและได้ ไปชำระสะสางกับพวกเขาไปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นก็จะมาอนุโมทนาและตอบแทนในสิ่งดีๆให้กับท่านอย่างมากมายเลยทีเดียว และอีกประการหนึ่งสำหรับท่านชาวราศีกันย์ที่ได้อุดหนุนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ หรือท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้มองเห็น ท่านก็จะอำนวยอวยผลให้ท่านยิ่งมีความเจริญทั้งหน้าที่การงานและชีวิตของท่าน ถือว่าจากนี้ไปท่านจะได้รับผลเต็มๆจากกุศลผลดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ท้ายคำพยากรณ์นี้ ชาวช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ